ใครต้องการกู้เงินในจำนวนน้อย ผ่อนระยะสั้น สมัครง่ายใช้เอกสารไม่เยอะตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำสินเชื่อสำหรับใครที่ต้องการใช้เงินด่วน จะสมัครผ่านแอป หรือเดินทางไปสมัครที่สาขาก็ได้ตามความสะดวกเลยค่ะ สินเชื่อนี้มาจากนอนแบงค์นั่นก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลของเมืองไทยแคปิตอลเป็นสินเชื่อเพื่อนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับใครที่ต้องการกู้เงินในระยะสั้นค่ะ เอาไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน จะให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท สำหรับระยะการผ่อนชำระเริ่มต้นอยู่ที่ 10 เดือน และสูงสุดอยู่ที่ 36 เดือน สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีค่ะ สำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้ เป็นบุคคลธรรมดา อายุ 20-65 ปี จะสมัครได้ทั้งลูกค้าเดิมที่มีสินเชื่ออยู่แล้ว และลูกค้าใหม่ ซึ่งจะสามารถสมัครได้ทุกอาชีพค่ะ หากท่านได้รับอนุมัติสินเชื่อส่วนบุคคลนี้แล้ว และมีการผ่อนชำระดี จ่ายตรงเวลาที่กำหนด มีโอกาสได้รับวงเงินเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับเอกสารในการยื่นกู้ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน และข้อ 3 สำหรับลูกค้าใหม่ ท่านจะต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ค่ะ ใบแจ้งค่าไฟฟ้าและใบเสร็จรับเงินต้องเป็นค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุด หรือใบประกอบอาชีพเกษตรกรได้แก่สมุดทะเบียนเกษตรกร หรือบัตรประจำตัวผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ หรือบัตรประจำตัวเกษตรกรชาวสวนยางต้องเป็นตัวจริงนะคะ มาดูกันที่สำหรับพนักงานประจำกันบ้างค่ะ เอกสารแสดงรายได้เช่น หนังสือรับรองเงินเดือน หนังสือรับรองการทำงาน สลิปเงินเดือนแบบคาร์บอนค่ะ ย้อนหลัง 3-6 เดือน บัตรประจำตัวพนักงานต้องเป็นตัวจริง สเตทเมนต์ย้อนหลัง 3 เดือนค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ให้ท่านเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน แล้วไปยื่นเอกสารที่สาขานั้นๆ หรือเพื่อความมั่นใจนะคะ ก่อนที่ท่านไปยื่นเอกสาร ให้ท่านโทรสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ของสาขานั้นๆก่อน สำหรับลูกค้าเก่าที่มีสินเชื่ออยู่หากท่านมีการผ่อน 3 งวดขึ้นไป หรือบางสาขาอาจจะผ่อนอยู่ที่ 5 งวด 6 งวด หรือว่า 7 งวดขึ้นไป ท่านถึงจะได้รับข้อเสนอพิเศษให้ปรับวงเงิน ผ่านแอปพลิเคชันเมืองไทยค่ะ สำหรับข้อเสนอพิเศษการปรับวงเงินจะมีลักษณะนี้ค่ะ และท่านก็สามารถเข้าไปทำรายการผ่านแอปได้เลย และรอรับเงินเข้าบัญชี และนี่ก็คือข้อมูลสินเชื่อส่วนบุคคลของเมืองไทย หากใครต้องการสมัครโทรสอบถามรายละเอียดไปยังสาขาเพิ่มเติมก่อน หรือหากไม่สะดวกก็สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ